สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีเมษทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนเมษายน 2567 ถามว่ามีอะไรมาฝาก และมีพลังบวกหรือไม่ก็คงต้องบอกว่า คงมีทั้งพลังบวกแล้วก็พลังลบนะครับแต่พลังบวกนี้อาจจะดูเยอะสักนิดหนึ่งนะครับแต่ในความเยอะของพลังบวกมันมีอะไรที่ดู ไม่โอเคอยู่ซ่อนเอาไว้อยู่นะฮะฉะนั้นถามว่าราศีเมษเนี่ยดีไหมซอก็ต้องตอบเลยว่าเดือนเมษายนนี้ดีแน่นอน ไม่ว่าคุณจะมองในเรื่องของการศึกษาไม่ว่าจะมองในเรื่องของการเรียนต่อไม่ว่าจะมองในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ให้การรักความรักความเอ็นดูนะครับหรือจะมองไปในเรื่องของการงานความสำเร็จความก้าวหน้าของชีวิตการเปลี่ยนแปลงใดๆที่ไปในมิติที่ดีขึ้นแก่ดวงชะตาตนของชาวราศีเมษก็ต้องบอกว่าถามสิ่งใดได้สิ่งนั้นครับเพราะว่าดวงชะตานั้นนะครับโดยเฉพาะจากกลางเดือนนะฮะจากหลังวันสงกรานต์เนี่ย ดาวอาทิตย์ร่วมพฤหัสอยู่ที่เรือนราศีเมษ ไอเดียโปรเจกต์นะครับความคิดสร้างสรรค์ความบรรเจิดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับความเจริญก้าวหน้าโอกาสที่ดีๆเข้ามาในชีวิต การมองหาสิ่งที่จะเติบโตนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือคุณจะเป็นมนุษย์เงินเดือน หรือจะเป็นนักธุรกิจใหญ่อย่างใดๆก็ตามแม้แต่ดวงประเทศแม้แต่ดวงโลกนะครับซอก็ยังมองว่าเฮ้ย การที่จะมีการยุติการยิงยุติการทำสงครามชั่วคราวหรือมีข้อตกลงเจรจาใดๆที่เป็นคุณแก่ดวงชะตาก็น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้น แต่เรามาดูประเทศไทยเลยนะดีกว่านะครับเรื่องของคนอื่นเราอย่าไปสนใจเลยในเรื่องของประเทศไทยเนี่ยมันก็มีกลิ่นไอที่ดูน่าสนใจแก่ดวงชะตาตน แต่ข่าวดีที่จะมาหลังจากเดือนเมษายนนี้ดีกว่านั้น ฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเอาละในเดือนเมษายนนี้ก็มีพลังบวกมาให้กับชาวราศีเมษค่อนข้างเยอะไปดูเรื่องของการเรียนการศึกษานะครับใครที่กำลังจะเข้ารั้วมหาลัยใครที่กำลังจะเตรียมตัวนะครับ ไปในคณะต่างๆก็ยินดีด้วยนะครับกับชาวราศีเมษที่มีโอกาสที่ดีแก่ดวงชะตาตนและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนการศึกษาและมีความเติบโตนะรวมไปถึงนะครับหลายๆคนนะที่กำลังเลือกคณะนะครับเลือกคณะที่จะเข้าเรียนนะครับก็ต้องบอกว่า ก็มีนัยยะที่ดีๆนะครับกับดวงชะตา แล้วใครที่กำลังจะไปเมืองนอกเมืองนาใครที่กำลังมองถึงแบบ เอ้ยฉันจะไปขุดทองฉันจะไป ขายแรงงานต่างประเทศหรือฉันจะไป บินไปเที่ยวนะครับก็ต้องบอกว่า ก็ไม่ติดด้วยเช่นกันนะฮะก็ไม่ติดด้วยเช่นกันดวงดาวนั้นก็เป็นคุณแก่ดวงชะตาในเรื่องของการต่างประเทศ นะหลายๆคนที่มองในเรื่องของการต่างประเทศก็จะเป็นคุณแก่ดวงชะตาไม่ว่าคุณจะไปเรียนหนังสือไม่ว่าคุณจะไปทำงานไม่ว่าคุณจะไปท่องเที่ยวก็มีนัยยะที่ดี นะ พอไปพูดถึงเรื่องของการงานความก้าวหน้าความสำเร็จ ก็มีดาวพฤหัสเจิดจรัสอยู่ในดวงชะตาชาวราศีเมษ ฉะนั้นจะบอกว่าไม่ดีได้อย่างไร นะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นพลังบวกให้กับดวงชะตาของชาวราศีเมษ ไปดูพลังลบกันนิดนึงนะครับก็คงต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ซ้อกล่าวมาข้างต้นนี้ ไม่ว่าในเรื่องของการเรียนการศึกษาไม่ว่าจะในเรื่องของการไปทำงานต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การทำมาหากินหรือมองหาความก้าวหน้ามองหาความสำเร็จนะในชีวิต ก็เป็นเหตุและเป็นผลนะครับที่จะต้องเหน็ดจะต้องเหนื่อยจะต้องเครียดจะต้องแบบ เข็นคกขึ้นภูเขาดีๆนี่เองมันไม่ได้มาด้วยความที่แบบ ชิวๆนะครับแบบเด็กยุคใหม่เนี่ยจะบอกโอ้โหแบบนั่งชิวๆแล้วแบบเข้ามาหาลัยสวยๆนะ ซ้อบอกเลยมันไม่ใช่อ่ะ คุณต้องขมักเขม้นคุณต้องเตรียมตัวคุณจะต้องอ่านหนังสือคุณจะต้องแบบ เยอะไปหมดอ่ะเครียดไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างแบบต้องใช้ความพยายาม ฉะนั้นนะครับในช่วงเดือนเมษาน่าจะเป็นรอบสุดท้ายของการยื่นเกรดหรือในเรื่องของ การเข้ารั้วมหาลัยนะครับไม่ว่าในเรื่องของการสอบก็ดีหรือในเรื่องของการยื่นคะแนนก็ดีซอก็ไม่เข้าใจนะฮะในระบบใหม่ซอก็ต้องออกตัวอย่างนี้นิดนึงแต่เข้าใจว่าเดือนเมษายนนี้เป็นเดือนสุดท้ายก็คงต้องเครียดกันหน่อย แต่ได้ไหมก็ต้องบอกว่ามีโอกาสได้สูง นะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าใช้ความพยายามครับใช้ความพยายามแม้แต่ในเรื่องของการทำมาหากินหรือในเรื่องของความก้าวหน้า คุณจะมานั่งสวยๆแล้วเขาจะอวยยศอวยศักดิ์แล้วแบบเอาไปเลยตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตมันไม่ใช่อ่ะ มันจะต้องใช้ความพยายามมันจะต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะคุณต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำแสดงผลงานให้เขาเห็นนะครับถึงเขาอวยยศอวยศักดิ์ให้คุณไปแล้วคุณก็จะต้องทำงานอย่าง ขมักเขม้นเหมือนเดิมอ่ะ มันจะมาทำงานสวยๆปักหมุดสวยๆแบบอัพรูปโปรไฟล์นู่นนี่นั่นแบบฉันไม่ต้องทำงานก็ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะ มันต้องหามรุ่งหามค่ำอ่ะ นะฮะเขาให้ตำแหน่งคุณมาแล้วเขา มอบหมายอำนาจหน้าที่หรือให้ความเติบโตคุณมาแล้วคุณก็จะต้องแบบ ใช้ความพยายามมากแล้วก็ต้องเครียดกับชีวิตค่อนข้างสูงพอพูดถึงความเครียดนะครับซอก็ต้องบอกว่ากินยาไมเกรนดักไว้ได้เลยฮะกินยาพาราดักไว้ได้เลยนะฮะซอบอกได้เลยว่าปวดหัวแน่นอนหลายๆคนปวดหัวจนแบบ ไม่ทำการบ้านเลยก็มีนะซอบอกเลยนะหลายๆคนน่ะปวดหัวหรือถ้าทำงานหนักทำงานเครียดจนไม่ทำการบ้านส่งแฟนก็มีนะก็ต้องบอกว่าก็ต้องทำใจไปนะฮะก็ต้องทำใจไปเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงแสดงผลงานเป็นช่วงที่เราจะต้องกระตือรือร้นเป็นช่วงที่เราต้องขนขวายเป็นช่วงที่เราต้องมองหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ขาย ไม่ว่าคุณจะเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับเป็นข้าราชการใดๆก็ต้องบอกว่ามันก็มีกลิ่นไอที่เหน็ดเหนื่อยกลิ่นไอที่เครียดนะ แล้วมันมีกลิ่นไอที่ต้องบอกว่า ดวงชะตานี้นะครับใช้กรสุนทรภู่ได้คบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาลพาไปหาผลฉะนั้นถ้าคุณมี connection ที่ดีชีวิตคุณก็มีความก้าวหน้าถ้าคุณมี connection ที่ไม่ดีชีวิตก็ดูย่ำแย่พอสมควรนะฮะหลายๆคนอาจจะมีความ toxic กับเพื่อนฝูงหลายๆคนอาจจะมีปัญหามีความวุ่นวายหรือหลายๆคนนะครับเดินเข้ารั้วมหาลัยก็ต้องดูสังคมกันนิดนึงนะครับไม่ใช่แบบเฮ้ยไปทักกันก่อนคบกันไปก่อนเดี๋ยวดีไม่ดีเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังมันไม่ใช่นะคุณก็ต้องดูว่าเฮ้ยมันจะมีการเบียดเบียนมีความวุ่นวายพากันเข้าคลาสเรียนไหมหรือจะพากันไปดิบไปได้ดิบได้ดีไหมหรือพากันไปเละเทะนะฮะก็ต้องบอกว่าเฮ้ยการคบเพื่อนนะไม่ว่าในที่ทำงานในรั้วมหาลัยหรือคนรอบข้าง ก็คงต้องพึงระมัดระวังและ call center ก็ยังรักคุณอย่างเหนียวแน่นฉะนั้นดวงประเทศไทยก็ยังเป็นดวงที่ต้องบอกว่าเมษายนนี้ก็ยังเป็นดวงแห่ง call center อยู่ดีแล้วน่าจะหนักหน่วงมากเดือนหนึ่งเลยซอบอกเลยว่าซอต้องยอมรับนะซอจนแบบวิตกจริตไปแล้วกับ call center นะต้องบอกว่ายอมรับว่าวิตกจริตแล้วก็กังวลนะไม่ต้องมาหาซอนะครับพวก call center ทั้งหลายเห็นใจซอเถอะนะแล้วก็ในเรื่องของการเข้าสังคมอาจจะโดนเบียดเบียนโดนเบียดบังโดนเอารัดเอาเปรียบ ก็คงต้องพึงระมัดระวังเอาไว้ให้มากพอสมควร อ่ะไปดูเรื่องเงินเรื่องทองนะครับเป็นสิ่งที่ซอต้องบอกว่านี่คือพลังลบของจริง ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมีรายจ่ายเกิดขึ้นในเดือนเมษายนอย่างมากมายมหาศาล กว่าจะผ่อนคลายลงก็คงต้องเป็นช่วงปลายเดือน ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนนี่แบบหนักหน่วงมากเลยรายจ่าย ฉะนั้นชาวราศีเมษนะครับก็คงต้องบอกว่าการจะใช้จ่ายเงินใดๆนะครับอะไรที่ไม่จำเป็นอะไรที่คิดว่าชะลอไปได้ก็ควรประวิงเวลาไว้ก่อน เก็บเงินเก็บทองไว้ใช้จ่ายกับสิ่งที่จำเป็นกับดวงชะตาแล้วเงินไม่เข้ากระเป๋าเลยเหรอซ้อดาวการเงินมีกำลังเป็นอุดในชะตาเดินหน้าแก่ชะตาตน ซอก็ยังมองว่าก็ไม่ได้เป็นผลเสียหายขนาดนั้นแต่ถ้าจะเป็นแบบอะไรที่แบบคาดหวังแบบเลิศเลิศหรูหรูอะไรเงี้ย นะซอก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันจะชักหน้าไม่ถึงหลังเอาอะนะทั้งที่ว่าเฮ้ยไหนบอกว่าการงานดีความเจริญเติบโตมีเงินไม่มีได้ไงมีครับซอก็ยืนยันว่ามีนะครับดาวการเงินเป็นอุดจะไม่มีได้อย่างไรแต่ด้วยองศาที่มันเหยียบอยู่นะครับมันก็เป็นเหตุและเป็นผลที่ซอจะกังวลใจว่าเฮ้ยในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยมันจะคล่องมือแค่ไหนหรือมันจะมีรายจ่ายที่รุนแรงแค่ไหน ไอ้ส่วนรับก็รับมานะครับไอ้ส่วนจ่ายก็จ่ายไปนะครับเขาเรียกว่าจ่ายจนหน้ามืดดีกว่านะครับนะฉะนั้นก็ระมัดระวังกิเลสแล้วก็บริหารกิเลสตัวเองเอาไว้ให้ดีนะครับถ้าคุณมีกิเลสเยอะ รายจ่ายก็ดูหนักหน่วงและรุนแรงแต่ถ้ากิเลสไม่เยอะนะครับรายจ่ายก็เป็นไปตามนั้นเนาะบางทีลูกเข้ามาหาลัยนะครับลูกจะไปเที่ยวเมืองนอกเราจะไปเที่ยวเมืองนอกหรืออะไรมันก็จะมีเหตุและมีผลนะครับที่จะทำให้มีการสิ้นเปลืองในเรื่องของเงินทองอยู่มากพอสมควร แต่อย่างไรเสียเมื่อดาวการเงินนั้นอยู่มีกำลังเป็นอุดในชะตาพฤหัสเหยียบเรือนเมฆอยู่ หมอดูท่านใดกล้าทายเสียก็คงเป็นเรื่องแปลกแต่ซอก็คงต้องบอกว่าเรื่องเงินเรื่องทองน่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่คงต้องพึงระมัดระวัง ไปดูเรื่องของการงานนะครับก็เกริ่นมาตั้งเยอะแล้วเนาะในเรื่องของข่าวดีในเรื่องของความก้าวหน้าเรื่องของความเจริญฉะนั้นการที่เขาจะอวยยศอวยศักดิ์ให้นะครับโดยเฉพาะราชการทั้งหลายนะครับหน่วยงานราชการทั้งหลายหรือ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับรัฐวิสาหกิจก็คงต้องบอกว่าคงมีข่าวดี นะมีข่าวดีเฮ้ยแบบ ได้รับผิดชอบนะครับได้รับมอบหมายได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือหลายๆคนโชคดีกว่านั้นคือตำแหน่งหน้าที่การงานนั้นเจริญเติบโต แต่ก็อย่างที่บอกอีกนะฮะมันไม่ได้บอกเฮ้ยนั่งกระดิกขาหรือแบบไปนั่งเอาใจเจ้านายสองทีแล้วมันก็ได้มามันก็คงไม่ใช่อ่ะ คุณต้องกระตือรือร้นคุณต้องโชว์ผลงานคุณต้องคิดไอเดียออกมาต้องคิดโปรเจกต์ออกมาจนหัวแทบแตกอ่ะซอบอกเลยนะว่าต้องกินยาพาราดักเอาไว้เลยแล้วก็จะเป็นเหตุและเป็นผลที่ว่าเฮ้ย มันเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยมากจริงๆกับเรื่องของการงานแต่มันก็เป็นผลดีครับมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องแสดงศักยภาพของคุณออกมาให้เต็มประสิทธิภาพ เพื่อจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาได้เห็นว่าเฮ้ยคุณให้ตำแหน่งผมมานะคุณเลือกคนไม่ผิดหรอกนะผมทำให้คุณได้ถึงจะเหนื่อยกว่านี้ผมก็สู้อะไรประมาณนี้ นะก็คงต้องบอกว่าอ่ะมันเหนื่อยละ แต่เหนื่อยแล้วมันได้ดีก็ต้องยอมรับล่ะนะความก้าวหน้าความเจริญเติบโตในเส้นทางต่างๆไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็ตามทำงานอะไรก็ตามคุณจะมีความก้าวหน้าในชีวิต ไปดูเรื่องของความรักความใคร่นะครับในดวงชะตาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ซอกับมองว่ามันมีกลิ่นตุตุ หลายๆคนที่มีดวงดาวลักษณะนี้นะครับบทจะเตียงหักเตียงหักกันดื้อๆนะเฮ้ยดาวพฤหัสกุมเรือนเมฆอยู่ชาวราศีเมษมันต้องได้ดีสิมันจะต้องถามหาเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักมันต้องได้หมดสิอะไรเงี้ย ซอบอกว่านั่นคือตำราที่เขาเขียนเอาไว้ซอไม่ได้ปฏิเสธนะแต่ด้วยว่าหลายสิ่งหลายอย่างซอกับมองว่าในเรื่องของความรักความใคร่ของชาวราศีเมษมันมีกลิ่นตุตุมีกลิ่นหม่นหม่นอยู่ในดวงชะตานะครับมันจะมีความอื่นๆอยู่ในดวงชะตาในเรื่องของความรักฉะนั้นใครที่มีความรักอยู่ค่อยๆคิดค่อยๆอ่านค่อยๆแก้ไขกันไปนะครับอดทนอดกั้นหลายสิ่งหลายอย่างคนที่อยู่คือคนที่ใช่คนที่ไม่ใช่จะไม่อยู่ขอให้โชคดี